Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง ยุคใหม่ของการแข่งขันด้านอวกาศเริ่มต้นอีกครั้งนะครับ นอกจากการที่ประเทศมหาอำนาจของโลกพยายามจะส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์สำรวจดาวอังคารและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆแล้ว ก็ยังมีบริษัทเอกชนที่พัฒนาเทคโนโลยียานอวกาศของตัวเอง เพื่อทำภารกิจอวกาศให้กับหน่วยงานของรัฐบาล และก็เพื่อจุดประสงค์ด้านการท่องเที่ยวอวกาศอีกด้วยครับ ในตอนนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาดูกันครับว่าการเดินทางในอวกาศนั้นเป็นอย่างไรเดินทางด้วยวิธีไหนกันบ้าง อย่างแรกเลยที่อยากจะบอกก็คือ ขอบเขตของอวกาศนั้นอยู่สูงจากพื้นโลกเพียงประมาณ 100 กิโลเมตร หรือ 62 ไมล์จากระดับน้ำทะเล ซึ่งเราจะเรียกเส้นแบ่งนี้ว่า คาแมนไลน์ เส้นแบ่งพรมแดนระหว่างโลกกับอวกาศ หมายความว่าถ้าเรานั้นสามารถขึ้นไปในอวกาศสูงกว่าเส้นคาแมน ก็ถือว่าเราได้เดินทางในอวกาศแล้ว นี่จึงถือว่าเป็นขอบเขตของอวกาศนั่นเองครับ อย่างยูริกาการินก็โคจรรอบโลกที่ความสูง 327 กิโลเมตร รอบโลกนานถึง 108 นาที ยาน Blue Origin ที่พานักท่องเที่ยวอวกาศ 4 คน เดินทางไปพร้อมกับยาน New Shepard นั้นก็ขึ้นไปสูง 105-107 กิโลเมตร และอยู่นานเพียง 2-3 นาทีเท่านั้น นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงสภาวะไร้น้ำหนัก และได้เห็นภาพอันสวยงามของโลกสีครามตัดกับอวกาศอันมืดมิด ท่ามกลางดวงดาว ก่อนที่แคปซูลห้องโดยสารจะเดินทางกลับโลกอย่างปลอดภัยด้วยร่มชูชีพ แต่สำหรับ Virgin Galactic ก็ใช้วิธีการที่แตกต่างกันออกไป แทนที่จะใช้จรวดยิงขึ้นไปเพื่อนำส่งยานเหมือนกับการส่งยานปกติ แต่กลับใช้เครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ VMS Eve ในการนำเครื่องบินอวกาศ VSS Unit พร้อมนักท่องเที่ยวอวกาศ 4 คนไปปล่อยที่ระดับความสูงประมาณ 14 กิโลเมตร ก่อนที่เครื่องบินอวกาศ VSS Unit จะแยกตัวออกจากเครื่องบิน VMS Eve และหลังจากนั้นไม่กี่วินาที เครื่องยนต์จรวดส่วนท้ายของเครื่องบินอวกาศ VSS Unit ก็จุดระเบิดเพื่อไต่ระดับขึ้นสู่อวกาศที่ระดับความสูงประมาณ 86 กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเล พานักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับสภาพไร้น้ำหนักประมาณ 4-5 นาที ก่อนที่เครื่องบินอวกาศ VSS Unit จะบินลงจอดในลักษณะคล้ายกับเครื่องบิน ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญของอวกาศยุคใหม่ในการท่องเที่ยวอวกาศ ที่ก่อนหน้านี้การเดินทางขึ้นสู่อวกาศทำได้เฉพาะหน่วยงานด้านอวกาศของรัฐบาล ซึ่งมีข้อจำกัดในการนำนักท่องเที่ยวขึ้นสู่อวกาศ และใช้งบประมาณที่สูง เครื่องบินอวกาศโดยบริษัทเอกชนเป็นโอกาสที่เปิดกว้างมากขึ้นสำหรับคนทั่วโลก โดยใช้งบประมาณที่น้อยกว่า อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นการเดินทางขึ้นสู่อวกาศในระยะเวลาสั้นๆที่ระดับความสูง100กิโลเมตรเหนือพื้นโลกแต่นั่นก็เพียงพอแล้วครับสำหรับคนที่ชื่นชอบอวกาศและเทคโนโลยีอวกาศซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่คนใฝ่ฝันในการขึ้นไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นเองครับ ยานอวกาศที่เดินทางไปอวกาศนั้นพอที่จะแยกได้ตามระดับความสูงจากพื้นโลกดังนี้ครับยานอวกาศระดับ Suborbital จะเป็นภารกิจในการส่งยานอวกาศเครื่องบินอวกาศขีปนาวุธ ICBM หรือจรวดโจมตีทางการทหารขึ้นสู่อวกาศที่ระดับความสูงประมาณ100กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลแถวๆบริเวณเส้นคาแมนตัวอย่างยานอวกาศในระดับ Suborbital ก็เช่นเครื่องบินอวกาศขับเคลื่อนด้วยจรวด North American X-15 ที่เคยทำสถิติโลกความเร็วสูงกว่า 7,274 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือยาน Mercury ที่เคยนำแอลัน เชพเพิร์ดชาวสหรัฐอเมริกาคนแรกที่เดินทางขึ้นสู่อวกาศในปีพ.ศ. 2505 จรวด New Shepard ของบริษัท Blue Origin ที่ได้นำนักท่องเที่ยวขึ้นสู่อวกาศในวันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 และเครื่องบินอวกาศ VSS Unity ของบริษัท Virgin Galactic ที่นำนักท่องเที่ยวอวกาศอีกกลุ่มขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 เช่นกันครับ ถัดจากยานอวกาศระดับ Suborbital เรามาดูยานอวกาศในระดับวงโคจรหรือ Orbital กันบ้างนะครับจะเป็นภารกิจการส่งยานอวกาศทั้งแบบที่มีมนุษย์อวกาศและไม่มีมนุษย์อวกาศอยู่ภายในยานขึ้นสู่ระดับความสูงหลายร้อยกิโลเมตรที่เพียงพอจะทำให้ยานโคจรรอบโลกในระดับต่างๆซึ่งการโคจรรอบโลกในแต่ละรอบนั้นใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเช่นภารกิจการส่งมนุษย์อวกาศโคจรรอบโลกในโครงการ Mercury ภารกิจกระสวยอวกาศภารกิจก่อสร้างสถานีอวกาศนานาชาติสถานีอวกาศรัสเซียและจีนซึ่งยานอวกาศที่ใช้ในภารกิจการบินระดับวงโคจรเช่นกระสวยอวกาศยาน Crew Dragon ของบริษัท SpaceX เป็นต้นครับ และ step ต่อไปครับคือยานอวกาศระหว่างดวงดาวหรือว่า Interplanetary จะเป็นยานที่ทำภารกิจการเดินทางระหว่างดาวเคราะห์โดยส่วนใหญ่ซึ่งจะเป็นภารกิจที่ไม่มีนักบินอวกาศอยู่ภายในยานอวกาศครับเทคโนโลยีของมนุษย์เดินทางระยะทางไกลมากที่สุดเพียงแค่ด้านไกลของดวงจันทร์โดยยานอวกาศในโครงการอพอลโลของสหรัฐอเมริกาที่ส่งมนุษย์คนแรกลงไปเหยียบดวงจันทร์ยานอวกาศที่ใช้ในภารกิจการบินระหว่างดวงดาวเช่นยาน Voyager 1 และ 2 และรวมไปถึงยาน New Horizon ที่บินผ่านดาวพลูโตเมื่อปีค.ศ. 2015 ครับ ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันนี้ยาน Voyager ได้เดินทางจากโลกเราไปแล้วกว่า 44 ปีกับระยะถึง 150 AU ซึ่ง 1 AU เท่ากับ 150 ล้านกิโลเมตรครับด้วยความเร็วตอนนี้ประมาณ 10,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่วันนี้ก็ยังไม่พ้นขอบเขตของระบบสุริยะเลยนะครับ หรือว่าถ้าเราจะรอให้ยานไปถึงระบบดาวฤกษ์ที่ใกล้เราที่สุดนั้นก็คือ Proxima Centauri ที่ห่างออกไป 4.2 ปีแสง ก็คงต้องใช้เวลาอีกมากกว่า 7,000 ปีเลยทีเดียวครับ ซึ่งเมื่อไปถึงแล้วก็ต้องใช้เวลาอีก 4 ปีในการส่งข้อความมาบอกเราว่าระบบดาว Proxima Centauri นั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร ถึงเวลานั้นจริงๆ ก็คงจะนึกไม่ออกเลยครับว่าโลกของเรานั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง โดยเวลาที่นานขนาดนั้นสำหรับชั่วอายุของมนุษย์ก็คงจะรอไม่ไหว ถ้าอย่างนั้นเรามาลองดูวิธีการเดินทางด้วยความเร็วสูงเข้าใกล้ความเร็วแสง ที่จะอาศัยทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ที่จะช่วยย่นเวลาในการเดินทางสำหรับยานอวกาศตามหลักการของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั้งพิเศษและทั่วไปนั้น ซึ่งจะบ่งบอกว่าเวลานั้นเป็นสิ่งสัมพัทธ์ เวลาจะหดสั้นลงเมื่อความเร็วมากขึ้น และแรงโน้มถ่วงมากขึ้นนั่นเองครับ สมมุติว่ายานอวกาศสามารถเดินทางได้ด้วยอัตราเร่ง G ซึ่งความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกหรือ G นั้นมีค่าเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาที เพื่อที่จะเดินทางไปให้ถึงระบบดาวฤกษ์ TRAPPIST-1 ซึ่งมีดาวเคราะห์ถึง 3 ดวงที่อยู่ในเขตอาศัยอยู่ได้ และอยู่ห่างจากโลกของเราเพียง 39 ปีแสง โดยระยะทางครึ่งแรกเราจะเดินทางด้วยอัตราเร่ง G เพิ่มความเร็วขึ้น 9.8 เมตรต่อวินาทีทุกๆวินาทีครับ พอถึงครึ่งทางเราจะเบรกหรือเคลื่อนที่ด้วยอัตราหน่วง G เพื่อให้ไปหยุดที่ TRAPPIST-1 นั่นคือการเดินทาง 1 เที่ยวจะใช้เวลาแค่ 7 ปีตามนาฬิกาที่ติดตั้งไว้บนยาน ซึ่งจะเป็นเวลาเกือบ 42 ปีบนโลก ซึ่งนี่จะไม่เกินช่วงอายุของคนเรา มากไปกว่านั้นด้วยการเดินทางในอัตราเร่งนี้ เรายังจะสามารถเดินทางไปยังขอบของทางช้างเผือก หรือใจกลางก็ได้ภายในเวลาเพียง 20 ปีตามนาฬิกาบนยาน และอาจจะออกนอกกาแล็กซีทางช้างเผือกไปยังกาแล็กซีแอนโดรเมดาได้ในเวลาเพียง 28 ปี แต่ถึงอย่างนั้นเห็นเวลาเพียง 28 ปีแล้ว แต่ว่าเวลาของคนบนโลกนั้นจะผ่านไปแล้วเกือบ 2 ล้านกว่าปีเลยทีเดียวครับ แต่ว่าการที่เราจะเดินทางเข้าใกล้ความเร็วแสงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ มีบางโครงการที่พยายามจะออกแบบยานอวกาศที่จะใช้ปฏิกิริยาฟิวชันซึ่งปัจจุบันเตาปฏิกรณ์ฟิวชันยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลอง แน่นอนว่ายานก็จะเก็บสสารระหว่างดาว ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือไฮโดรเจนมาเป็นเชื้อเพลิงให้กับยานได้ นอกจากนี้อาจจะต้องแช่แข็งมนุษย์ในระหว่างการเดินทางอันยาวนานก็เป็นได้ครับ ถ้าการเดินทางด้วยความเร็วใกล้แสงนั้นยังเป็นเรื่องที่ยากอยู่ หรือนั่นยังเร็วไม่พอแล้วล่ะก็ งั้นมาดูอีกทฤษฎีกันนะครับ นั่นก็คือการเดินทางผ่านรูหนอน ก็คือการเดินทางลัดไปอีกที่หนึ่ง แทนที่เราจะเดินทางตามปริภูมิเวลาตรงๆ เราอาจจะอาศัยการพับตัวของปริภูมิเวลาที่ทำให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้ ซึ่งเราเรียกว่ารูหนอน ถ้าเราเดินทางผ่านรูหนอนนี้ได้จะเป็นการย่นระยะทางเชื่อมต่อสถานที่2แห่งในเอกภพ โดยที่ไม่ต้องเดินทางตามปริภูมิเวลา ซึ่งหลักการนี้ได้มาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ที่บอกว่า มวลจะทำให้ปริภูมิบิดงอ นั่นคือถ้าหากมีมวลมากพอจนทำให้ปริภูมิพับเข้ามาหากันได้เกิดเป็นรูหนอนขึ้นมาได้ แล้วเราอาจจะเดินทางผ่านรูหนอนไปยังอีกฟากของเอกภพได้ในพริบตา หรืออาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าการวาร์ปนั่นเอง แน่นอนว่านี่คือการเดินทางที่เร็วกว่าแสงที่เราอาจจะเคยเห็นในภาพยนตร์ไซไฟหลายๆเรื่อง ซึ่งความจริงแล้วอยากจะบอกว่านั่นไม่ใช่แค่การจินตนาการของผู้สร้างหนังนะครับ แต่ว่าเป็นการเติมเต็มความเป็นไปได้จากทฤษฎีฟิสิกส์ให้สนุกในรูปแบบของภาพยนตร์หรือนิยายวิทยาศาสตร์นั่นเอง ดูเหมือนว่าการเดินทางระหว่างดวงดาวนั้นจะยังคงเป็นความฝันอันไกล แต่ถ้าลองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติจะเห็นได้ว่าเราเพิ่งสร้างเครื่องบินใช้งานมาเพียง100 ปีเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นใครจะเชื่อว่ามนุษย์จะสร้างเครื่องบินบินข้ามโลกได้ เมื่อ 50 ปีก่อน เราส่งคนไปเหยียบดวงจันทร์ ซึ่งถ้าเราย้อนเวลากลับไปบอกคนเมื่อ 300 ปีก่อน เขาคงบอกว่าเราเป็นบ้าแน่ๆเลยครับ และในเวลาอันใกล้อีกไม่กี่สิบปีข้างหน้านี้ SpaceX นั้นมีโครงการที่จะส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคาร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้นตื่นเต้นกันมาก ถึงแม้จะไม่ได้เดินทางไปเองก็ตาม สำหรับเรื่องนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมส่งข้อมูลมาบอกกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จาก NSM Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน